พี่รับถามเกมวันนี้ของเวียน่าหน่อยเป็นยังไงบ้างครับกับเกมวันนี้ครับ
What do you think about this game?
Yeah, uh, it was one very difficult game, but uh, we are very focused on the in the pitch.
มันเป็นเกมที่อ่ายากครับผม แต่ว่าเราลงมาเราโฟกัสเราตั้งใจในสนาม
And we get these three very important points to be back on the track.
เราได้อ่าสามแต้มสำคัญกลับมาในการกลับเข้ามาสู่ track กลับเข้ามาสู่ rank ลำดับของเราครับผม เส้นทาง
พูดถึงประตูที่ทำได้นะครับสามนัดกลับมาทำประตูได้อีกครั้งคลายความกดดันมากน้อยแค่ไหน
อ่า Last three game that you not score the goal, how you feel when you can score the goal today?
Yeah, I don't put pressure a lot of to myself because I know that uh, we are in good way.
เขาไม่ได้เอ่อกดดันตัวเองมากครับผม เพราะว่าเขารู้ว่าเขาอยู่ใน way ที่ดีครับ
Because when you are in the good way, the goals come for natural.
The เวลาเราเข้าอยู่ในเส้นทางที่ดีหรือวันนั้นที่ดีประตูมันมาได้อยู่แล้วครับผม
So, but I'm very happy to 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 score again today.
อ่าเขารู้สึก happy มากดีใจมากที่ได้ยิงวันนี้อีกครั้งครับผม
พูดถึงบรรยากาศของทีมหน่อยครับ เชื่อว่ามันดีขึ้นมาเรื่อยๆ และจะดีขึ้นไปอีก
What do you think about uh, the mode, the feeling of the team? We prove to happy happy a lot or something.
Yeah, now I can see in, in the faces that uh, everybody excited to keep this performance.
เขาบอกว่าเขาเห็นทุกคน excite รู้สึกตื่นเต้นที่จะ keep performance หรือว่าทำอย่างนี้ต่อไปให้ดีขึ้น
We change our mind from now.
เราเปลี่ยนความคิดของเราไปแล้วครับตอนนี้
And we have a very good young boys that they can go up in the, the last of the half season.
แล้วเอ่อเรามีเด็กเด็กๆที่เราอ่าลงมาเล่น แล้วก็มันเป็นเด็กที่ดีครับผม แล้วก็จะ help จะช่วยเราในซีซั่นนี้ครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนบอลวันนี้ครับ
What do you want to say for the fan today?
Uh, the fans, uh, I would like to thank you too much because they are everywhere where you go to play.
ขอบคุณมากๆครับแฟนสำหรับแฟนบอลแล้วก็เขาไปทุกที่ที่ทุกที่ที่เราไปที่เราไปแข่งครับผม
And we have a good feeling that uh, Prakan, it's more than football, it's like a family.
เรามีความรู้สึกมากกว่าที่เป็นทีมฟุตบอลครับ มันเหมือนครอบครัวครับผม
And uh, we get this feeling inside the pitch, and today, like today, we can get this win and give to them.
เขาบอกว่าเรามีอ่า feeling แบบเนี้ยข้างๆสนามอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็วันเนี้ยเราสามารถชนะแล้วก็ให้เป็นของขวัญของสำหรับแฟนๆได้ครับ